ว่าจังไดติ
กับแก้เอาเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
กับแก่
เคลียร์เอาไหม เคลียร์ไหมกับแก้มันตาบ่ในไทยเนาะเคลียร์ไหม
เอามือเคลียร์แล้วเออ
เคลียร์เคลียร์ แก้กับแก้ห้องกับแก้พร้อม
แก่
อืม
แต่
อืม ใช้วิดีโอ
จับเอาลูก จับเอา จับข้อรูปหลังรูปหลัง
เอารูปหลังดู
หลอกสินั่นน่ะหัว
ลายเนาะ ตัวไม่ลาย
โอ้ยมันมีแห้ง
ก็ติดสาย
เออเออเอออย่าไปเขย่ามันสนุก
ตายหัว
ตายเป็นสีเองมันไปเล่นจุดเลย
มันมันมันเผลอดอกอันนี้มันนี่ดอกนั่นเผลอเนี่ยสูงสุดตัวนี้
สวยกันแก
เขาหม้อนี่
ที่สวยกันแก
ปีนั้นตัวใหญ่กว่านี้
เอาแล้ว
มันอยากนอนมันนอนหลับ
กระโดดกอดข้อคนละเอา
มันอยากนอน เออมันอยากนอน มันสิไปแล้วมันต้องตายต้องตายตาย
เพื่อกันไปตัวตัว
มันอยากนอน
รูปหลังแล้วรูปขาแล้วใช่
นอนนอนนอนบอกนอน
บอกนอนแล้วรูปรูป
รูปหลัง
เวลาจับหางขึ้นก็ได้ จับหางขึ้นแล้ว
ขึ้นบอกนอนนะอู้อู้อู้
จับหางขึ้นเอาหลาจับเอา จับหางมา
เอาไปมา
จับพี่จับยังไงพี่
จับพี่แม่ พี่แม่ เด้อเอาเอาเอาละ
มันอยากนอนแล้ว
หลาจับเอาเลยเลย
จับเอา
จับเอามันจะไปแล้วเนี่ย
จับหางพี่แม่
มันสิไปให้จาก
เออครับมา
นั่นแล้วก็ดูกับแบกหางน่ะ
พุ่งไปทางไหน
เอา
มันสิยาก
ไม่ยากกับบันเนี่ย
เรียน
ไม่ยาน
ไม่ยากหรอก
จับต้องร้องเลยสิไม่ยานนะเหรอ
อยากนอน
นอนแล้ว
นอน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 เจ้าหลายเจ้าให้เขาเก็บถ่ายรูปเด้อ มือรูปหลังความนอนซะรูปมันขา เออ รูปหลังเอานอนนอนบอกมันนอน
นอนนอน
เออ ห้องเบิ้งห้องยังไงกับแก้ กับแก้ กับแก้ แล้วเบิ้งพอเป็กเลย
น้ำกินเลย น้ำจะทำอะไรกิน
น้ำเนาะ
เอามือสัมผัสดู
ยกได้มันติดน้ำ
มือสัมผัสดู
เอาง่ายง่ายง่ายใช่ กินว่าเอายศไปเรื่อย ปากตุ้ม เอาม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 ู่มา มา มาน้ำมาน้ำ
เป็นแต่คนเป็นอะไรจับมันเลย
มันมันไปยันคนได้ละเนี่ย
วางเจ้าไปใจจับ
บ่ย่านคน
เอามาปล่อยสองเอาไม่ตามตัว
เออ
ตัวนี้คนนี้
จับมาโควันคนนี้
มองมาไปจัน
เดียว
เฮีย
มาทางบ้าน
หางมันหางหัว
กระป๋องเฮีย
เอาแบกหางแบก
ไปไง